โป๊กเกอร์ คือประวัติศาสตร์เกมไพ่ที่ขยับผ่านทวีปและยุคสมัย ตั้งแต่ยุโรป เพลงฝรั่งเศส จนถึงคาสิโนสมัยใหม่ทั่วโลก และยังคงทรงพลังในสื่อออนไลน์อย่างต่อเนื่อง พร้อมกับบทเรียนเรื่อง ทักษะ ความน่าจะเป็น และการตัดสินใจภายใต้ความกดดัน ศักราชแรกของเกมนี้มักเชื่อมโยงกับโปเก้ของฝรั่งเศส และอาสนาสของเปอร์เซียอิหร่าน โดยยังคงมีรากฐานสำรับ ยี่สิบ ใบ และกฎการประลองที่เรียบง่าย เมื่อถูกนำมาสู่สหรัฐอเมริกาในศตวรรษที่ สิบเก้า เกมนี้แพร่ข้ามแม่น้ำมิสซิสซิปปีผ่านเรือกลไฟ และตลาดลาสเวกัสในอนาคต เมื่อผู้เล่นรวมตัวบนเรือ และคาสิโนริมแม่น้ำ ก่อร่างกฎใหม่ เทคนิคการแจกไพ่ และการเดิมพันค่อยๆ พัฒนา พัฒนากระบวนการแจกไพ่และกลยุทธ์ในสหรัฐอเมริกากลางตะวันตก เช่น Seven Card Stud ที่แพร่หลาย โดยทหารและผู้ประกอบการคาสิโน ก่อนจะกลายเป็นรากฐานของความนิยมในยุคหลัง หลังสงครามโลกครั้งที่สอง คาสิโนทั่วโลกรับเอา Stud Variants เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมการพนัน ก่อนที่ Texas Hold'em จะปรากฏในรูปแบบที่นิยมยิ่งขึ้น สิบ ปีถัดมา เกมที่มีไพ่ชุมชนเช่น Texas Hold'em และ Omaha เริ่มเบียดบังตลาด ทำให้วงการคาสิโนและห้องแข่งขันเปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก พร้อมกับพัฒนาการของกฎ กระแสโป๊กเกอร์ถาโถมเมื่อ World Series of Poker ก่อตั้งขึ้นในทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ผู้ชนะรวมมืออาชีพจากทั่วโลกสู่เวทีใหญ่ และรางวัลมหาศาล ยุคใหม่ของโป๊กเกอร์ ขยายผ่านโทรทัศน์ อินเทอร์เน็ต และการถ่ายทอดสดทำให้มือใหม่เข้าถึง และท้าทายผู้เล่นระดับสูง โดยชัยชนะของคริสมันนี่เมเกอร์ในปี สองพันสาม เปลี่ยนวงการอย่างสิ้นเชิง ทฤษฎีและกลยุทธ์ถูกพัฒนาจากนักคิดอย่างสแกลนสกี้และปาเลต มุ่งเน้นความรู้ด้านความน่าจะเป็น การอ่านคู่ต่อสู้ และหลักการเกม ทฤษฎีสำรับไพ่เปลี่ยนแปลงตามพื้นที่ บางแห่งยังคงใช้ สามสิบสอง หรือ สี่สิบ ใบ ในขณะที่ ห้าสิบสอง ใบเป็นมาตรฐานทั่วโลก ซึ่งมีผลต่อมือและกลยุทธ์ รูปแบบการเดิมพันหลากหลาย ตั้งแต่ Fixed Limit Pot Limit ไปจนถึง No Limit ทุกแบบมีโครงสร้างและกลยุทธ์ต่างกัน โดยมีแนวคิด All In เป็นมุมมองสำคัญในบางสถานการณ์ การบลัฟและการอ่านคู่ต่อสู้ เป็นหัวใจของเกม ทำให้โป๊กเกอร์ไม่ใช่เกมเพียงโชค แต่เป็นศิลปะของคณิตศาสตร์ พฤติกรรม และจิตวิทยาสังคม ในยุโรปและเอเชีย โป๊กเกอร์แพร่หลายผ่านคาสิโน และห้องเล่นไพ่ ความนิยมเติบโตทั้งในสถานที่จริงและออนไลน์ โดยครอบคลุมผู้เล่นหลายระดับ การแข่งขันระดับนานาชาติและทัวร์นาเมนต์ออนไลน์ เปลี่ยนแปลงโฉมหน้าโป๊กเกอร์ ทำให้สังคมผู้เล่นขยายออกกว้างขึ้น จับคู่ระหว่างรุ่นเก่าและรุ่นใหม่ คำศัพท์สำคัญเช่น Dealer Button Showdown และ Community Card ได้กลายเป็นสัญลักษณ์วัฒนธรรมการเล่นไพ่ พร้อมกับบทเรียนด้านกลยุทธ์ที่สืบทอดกัน ข้อถกเถียงทางกฎหมายและการควบคุมการพนันมีบทบาท ผลักดันหรือห้ามการเล่นในบางประเทศ แต่โป๊กเกอร์ยังคงพบทางมาในสนามแข่งขันที่ถูกกฎหมาย วรรณกรรมและงานวิชาการเช่น ปาเลตและ The Theory of Poker ช่วยถักทอความเข้าใจในกลยุทธ์ และมุมมองเชิงปรัชญาของเกม วันนี้โป๊กเกอร์พัฒนาอย่างต่อเนื่อง ผ่าน เอ ไอ บอทคอมพิวเตอร์ และแพลตฟอร์มออนไลน์ ทำให้การเล่นกลายเป็นปรากฏการณ์สากลที่เชื่อมคนทั่วโลกเข้าด้วยกัน